มือต้อนรับ ดารณีกฤษบุญญาลัยครับพี่น้องครับ
จับเวลาก่อนค่ะ จะได้ไม่ไปกินเวลาคนอื่นนะคะเพราะว่าพี่น้องเราวันนี้จะหนุนใจกันตลอดนะคะก่อนอื่นค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนเสื้อแดงทั้งแผ่นดินที่ถนนอักษะค่ะ โอ้โหวันนี้เห็นพี่น้องนะคะตั้งแต่ช่วงกลางวันมาเย็นมาค่ำนะคะ ยาวไปถึงนู่นนะคะเป็นแสนคนนะคะเราปรบมือให้กับพี่น้องเราทุกๆคนด้วยค่ะ แม้ว่าบางคนจะต้องไปพักผ่อนบ้างไปเปลี่ยนแปลงอิริยาบถบ้างพี่น้องคะ วันนี้ ความอยุติธรรม ที่เราต้องได้รับ จากการเป็นประชาชนคนไทย จากพวกควายที่ไหนก็ไม่รู้ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะคะ ท่านหนึ่งนะคะท่านได้พูดไว้ว่าเมื่อความอยุติธรรม มันเอามาเป็นกฎหมายกูทำอะไรก็ผิดมึงทำอะไรก็ถูกการต่อต้านจากประชาชนจึงเป็นหน้าที่ของเราค่ะ พี่น้องคะพวกมันชอบเรียกกันว่ามันเป็นคนดี แต่วันนี้เราก็อยากจะประกาศกล้องบอกบ้างว่า พวกมึงอ่ะจะให้คนบ้าปกครองคนดีอย่างพวกกูคือคนสติดีๆไปอยู่กับคนบ้าแล้วให้คนบ้าปกครองประเทศแต่คนดีๆอย่างนายกยิ่งลักษณ์นายกทักษิณคนที่แต่สร้างแต่คุณงามความดีสร้างแต่ความเจริญให้กับประเทศชาติมึงกลับไปให้เขาปกครองอันนี้เนี่ยแปลว่าอะไรช่วยตอบได้ไหม แล้ววันนี้ ทหารเมื่อก่อนก็ทีแรกก็เข้มแข็งดีนะ ไม่ได้การยึดอำนาจเนี่ยเป็นเรื่องล้าหลังมากเดี๋ยวนี้ไม่ทำไม่ทำไม่ทำตอนนี้ออกมาบอกว่า ถ้าจะเป็นทางออกประเทศไทยนะ ถ้าเกิดจลาจลเกิดอะไรไงก็คนชั่วคนผิดผิดกฎหมายจับมันไปขังให้หมดสิคะท่าน อันนั้นไม่ใช่ทางออกประเทศไทย มันคือท่านกำลังหาทางลงให้เทือกเมาใบกระท่อมค่ะ ความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้น เต้นได้บอกแล้วนะคะว่าครั้งนี้ความไม่เป็นธรรมเราจะไม่ยอมอีกแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ลืมค่ะกราบสวัสดีไปถึงพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ทั่วประเทศและในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะออกมาที่ถนนอักษะพรุ่งนี้วันที่ 19 พฤษภาคม 2557 4 ปีของการสั่งสังหารหมู่ประชาชนค่ะ ออกมาแสดงพลังของเราต่อสู้กับความอยุติธรรมมาฟังกันเลยค่ะเพลงแรกใครร้องได้ร้องดังๆไปด้วยกันนะคะความไม่เป็นธรรมค่ะ
ความเป็นธรรม เมื่อไม่เป็นธรรมสังคมอยู่ได้อย่างไร เมื่อตราชู อ่อนไหวและแกว่งไหว โอ้หนอเมืองไทย ใหญ่ไม่มีกฎเกณฑ์ ขาวเป็น ดำ อายุติธรรม มากมายหลายเหตุให้เห็น ใช้ตราชู ประหัตประหารก่อเวร ประชาลำเค็ญเพราะไรเกณฑ์กติกา เมื่อไม่มีความเป็นธรรม สามัคคี ย่อมไม่มีมา ดังฟากฟ้าไร้ดวงดารา อาณา มืดมัวทั่วไทย ความเป็นธรรม จะต้องเป็นธรรมค้ำจุนชาติไว้ ทั่วอาณา ขวัญทองของไทยจดจำใส่ใจ ให้มีความยุติธรรม
ใช้ตราชู ล้มรัฐบาล ยุบสภาก็แล้ว
เมื่อไม่มีความเป็นธรรม สามัคคี ย่อมไม่มีมา ดังฟากฟ้าไร้ดวงดารา อาณา มืดมัวทั่วไทย ความเป็นธรรม จะต้องเป็นธรรมคำจุนชาติไว้ ทั่วอาณา ขวัญทองของไทย จดจำใส่ใจ ให้มีความยุติธรรม ทั่วอาณา ขวัญทองของไทย จดจำใส่ใจ ให้มีความยุติธรรม
พี่น้องคะ แม้แต่กฎหมาย ก็ยังไม่มีความเป็นธรรมให้กับประชาชนในประเทศ พี่น้องรู้ไหมคะ วันนี้เมื่อสักครู่นี้เต้นได้บอกว่า ไม่มีประเทศไหนหรอก ที่จะยอมให้ เกิดการกดขี่โดยชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมากดขี่ประชาชนนะคะดังนั้นประเทศทั่วโลกเขากำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่ประชาธิปไตยและวิธีการที่ดีที่สุดก็คือประชาชนขอปกครองตัวเองโดยเลือกตัวแทนของตัวเองเข้ามาปกครองเรา แล้วก็ปกครองเราทำถูกทำผิดทำไม่ดียังไง4 ปีประชาชนไม่โง่ตัดสินเองใช่ไหมคะ สั่งสอนเองใช่ไหมคะ แต่พวกเชี่ยเนี่ยมันกลัวเราสั่งสอนมันแพ้ในประชาธิปไตยเนี่ยแพ้มา20 ปีแล้วค่ะไม่เคยเลือกตั้งชนะมันก็เลยจะปฏิรูปจริงๆปฏิรูปความชั่วแปลว่ายิ่งชั่วเข้าไปอีกนะคะเพราะฉะนั้น อาจารย์เกษียณเมื่อวานนี้ท่านพูดที่ธรรมศาสตร์ท่านบอกว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน จะต้องทำตัวเป็นเจ้าหนี้ พวกอำมาตย์นะคะ ต้องทวงหนี้มันทุกวันนะคะเราจะต้องแสดงบทบาทเป็นเจ้าหนี้ตามทวงการเลือกตั้งนะคะ การเลือกตั้งคือหนี้ที่ชนชั้นปกครองติดประชาชนคนไทย มึงไม่จัดกูทวง การเลือกตั้งเป็นปฏิบัติการรูปธรรมของการปกครองโดยประชาชนภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า government by people เข้าใจไหมมึงอย่าคิดว่าเวทีนี้ภาษาฝรั่งไม่รู้นะไอ้มาร์คม.7 ข้ออ้างชอบธรรมที่เราทวงอำนาจจากอำมาตย์เราจะทวงมันได้ตลอดกาลและตลอดไปค่ะ ดังนั้นถ้าทุกคนในประเทศนี้รักประเทศไทยจริงๆไม่ใช่รักแบบปลอมๆอย่างที่มึงทำเพียงเห็นแก่ตัวเพียงเห็นแต่การยึดประเทศเป็นของคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นถ้าอยากได้การใช้ชีวิตปกติคืนให้ประเทศก็จ่ายการเลือกตั้งให้ประชาชน นายกยิ่งลักษณ์มาจากการเลือกตั้ง เมื่อเกิดวิกฤตจนกระทั่งพี่น้องประชาชนจะต้องสูญเสียชีวิตบาดเจ็บล้มตาย กดดันจนสุดๆวิธีการเขาตั้งใจจะให้นายกยิ่งลักษณ์ลาออก เมื่อลาออกนั่นคือคืนอำนาจกลับไปสู่สภาต้องซาวเสียงได้นายกมาใหม่ก็เคยได้นายกในลาบ11ไปแล้วไงคะ ใครจะโง่ให้เมืองเอกไอ้ควาย ดังนั้นนายกยิ่งลักษณ์ทำถูกต้องที่สุดคือคืนอำนาจโดยยุบสภาให้กับประชาชน แล้วยังไงคะ ตายครั้งที่หนึ่งไม่ได้เป็นนายกรักษาการกระทั่งรักษาการมันยังไม่ให้เป็นอีกนะคะเขาเป็นคนทำงานนะคะพ่อแม่พี่น้องทำแต่งานถ้ามึงจะเอาชนะเขาก็คือมึงต้องมีนโยบายที่ชัดเจนยึดโยงกับประชาชนและทำให้เห็นจริงได้วันนั้นมึงชนะเองไอ้ควาย มาฟังเพลงนี้นะคะขอเยาะเย้ยมันด้วยเพลงชื่นชมนายกยิ่งลักษณ์นะคะว่าเธอทำงานทำงานทำงานมาเกือบ3 ปีแล้วนะคะถ้ามึงเป็นอย่างที่ เต้นพูดเมื่อสักครู่นะคะพวกเราจะไม่ยอมและเอาท่านกลับมาบริหารประเทศอีกใช่ไหมคะ มาฟังกันเลยค่ะ เธอคนทำงานค่ะ
เธอเป็นคนทำงานเธอคนทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมือง เธอไม่ชอบหาเรื่องเพราะว่าบ้านเมืองยังต้องแก้ไข ประชาชนก็ต่างเข้าใจ ใครเล่นเกมก็เชิญเล่นไปเธอไม่สนใจเธอจะไปทำงาน มือของเธอต้องพายสองมือต้องพายนั่นใครต้องเห็น ใครคิดมาทำเม็นยิ่งทำเธอเด่นคนยิ่งสงสารพวกเล่นเกมอวดโง่มานานมือไม่พายเท้าอย่ามาพานควรหัดทำงานมาแข่งขันกันกับเธอ เลือกตั้งครั้งหน้าต่อไป ต้องเตรียมตัวไว้อย่าพายเสมอ เตือนไว้ในใจนะ เรามีน้ำในักเลออิจฉาจนเบลอยามเห็นเธอทำงาน เธอเป็นคนทำงานเธอคนทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมือง เธอไม่ชอบหาเรื่องสร้างสรรค์บ้านเมืองเพื่อลูกเพื่อหลาน เธอจะไปทำงาน เอาใจช่วยเธอมานานมันน่ารำคาญไอ้พวกก่อการเล่นเกม เธอเป็นคนทำงานเธอคนทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมือง เธอไม่ชอบหาเรื่องเพราะว่าบ้านเมืองยังต้องแก้ไข ประชาชนก็ต่างเข้าใจ ใครเล่นเกมก็เชิญเล่นไปเธอไม่สนใจเธอจะไปทำงาน มือของเธอต้องพายสองมือต้องพายนั่นใครต้องเห็น ใครคิดมาคอมเมนต์ยิ่งทำเธอเด่นคนยิ่งสงสารพวกเล่นเกมอวดโง่มานานมือไม่พายเท้าอย่ามาพานควรหัดทำงานมาแข่งขันกันกับเธอ เลือกตั้งครั้งหน้าต่อไป ต้องเตรียมตัวไว้อย่าพายเสมอ เตือนไว้ในใจนะเธอ เรามีน้ำใจนะเกลออิจฉาจนเรอยามเห็นเธอทำงาน เธอเป็นคนทำงานเธอคนทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมือง เธอไม่ชอบหาเรื่องสร้างสรรค์บ้านเมืองเพื่อลูกเพื่อหลาน เธอจะไปทำงาน เอาใจช่วยเธอมานานมันน่ารำคาญไอ้พวกก่อการเล่นเกม
พี่น้องคะ วันนี้ก็อยากจะสั่งสอนคนซะหน่อย ประชาชนคนไทยทุกคนไม่ว่าคุณจะมีสาขาอาชีพอะไรนะคะคุณก็คือประชาชนก่อนล่ะค่ะคุณถึงจะไปมีสาขาอาชีพอื่นๆนะคะ ขอสั่งสอนด้วยหน้าที่ของชนชาวไทยในรัฐธรรมนูญโดยประชาชนคนไทยที่ไม่ใช่นักกฎหมายนะ พวกมึงเป็นนักกฎหมายกันไปหมดแล้วเข้าใจไหม หน้าที่ของชนชาวไทย พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยมึงไม่เอาเลือกตั้งเขาเรียกระบอบเหี้ยเลยวะ บุคคลมีหน้าที่ป้องกันประเทศประชาชนทุกคนประชาชนคนเสื้อแดงที่อักษะและทุกจังหวัดในประเทศไทยและกำลังจะเดินทางมาที่อักษะเราคือประชาชนเป็นบุคคลที่มีหน้าที่ป้องกันประเทศมันพาลงเหวลงคลองเราก็จะสู้กับมัน บุคคลมีหน้าที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นพรรคการเมืองเสือกไม่ลงเลือกตั้ง เคยเป็นนายกรัฐมนตรีและเคยเป็นและเป็นหัวหน้าพรรคเสือกเรียกหานายกม.7 แล้วไม่ยอมไปเลือกตั้งไอ้ฝ่าย บุคคลมีหน้าที่รับราชการทหาร ก็เสือกหนีทหารค่ะพี่น้อง
ฆ่ามันสิฆ่ามันเลยบอกสั่งให้ฆ่าบ้านมันอยู่ตรงนี้ไรเหี้ยสัตว์ตังไร
ไม่ได้พูดนะคะ เสียงใครคะ
เสียงมิงมิงจัง
ใครอะ ขา เราไม่ได้พูดนะคะ ใครอะ เราไม่ได้พูดนะคะเราเป็นคนสุภาพค่ะพี่ดาด่าเต็มที่จริงๆก็ไอ้เชี่ยค่ะไม่ออกชัดๆนะคะ อ่ะต่อมานะคะทหารเนี่ยบุคคลที่มีหน้าที่รับราชการนะคะ บุคคล ถ้าเป็นผู้ชายใช่ไหมคะมีหน้าที่รับราชการทหารบุคคลผู้เป็นข้าราชการพนักงานลูกจ้างของหน่วยราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือเจ้าหน้าที่อื่นๆมีหน้าที่ดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายเพื่อรักษาประโยชน์ส่วนรวมประโยชน์ส่วนรวมไม่ใช่ประโยชน์ส่วนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง นะคะ และที่สำคัญ ต้องขอขอบคุณนะคะวันนี้มีคุณหมอนะคะเป็นคุณหมอที่อยู่โรงพยาบาลเอกชนเขาบอกว่าเขาตกใจมากอยู่ดีๆก็มีหมอแล้วก็เป็นหมอของโรงพยาบาลราชการนะคะ โรงพยาบาลหลวงนะคะออกมาประกาศตนบอกว่าเข้าข้างกปปสไปมอบกปปสนู่นนี่นั่นโน่นแล้วเขาทำยังไงรู้ไหมพี่น้องประชาชนเขาข่มขืนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในหน่วยงานของเขาเขาขึ้นชื่อบนป้ายโรงพยาบาลต่างๆว่าพนักงานทั้งหมดมีชื่อแต่เหล่านี้สนับสนุนกปปสใครไม่เห็นด้วยให้มากาชื่อตัวเองทิ้ง แล้วใครจะกล้ากา เนี่ยค่ะคุณหมอคนนี้แกก็เลยลุกขึ้นมาว่าจริงๆก็เห็นด้วยกับการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแต่ก็อยู่กันเงียบๆวันนี้ออกมาแล้วนะคะชื่อคุณหมอวีระสิริประเสริฐตั้งสมัชชาสาธารณสุขปกป้องประชาธิปไตยปรบมือให้คุณหมอหน่อยค่ะ คุณหมอบอกว่าวันนี้เราต้องสู้ด้วยมาตรา4และมาตรา5ประชาชนไม่ค่อยได้พูดถึงเขาบอกว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลย่อมได้รับความคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาค ของบุคคลย่อมได้รับความคุ้มครองมึงคุ้มครองแต่พวกมึงแต่มึงไม่คุ้มครองชีวิตประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศสังหารหมู่เราคืนนี้เมื่อ4 ปีที่แล้วบนเวทีมีแต่ความเครียดความทุกข์เพราะว่ามันมาแล้วรถถังอะไรเต็มไปหมดค่ะพี่น้องพรุ่งนี้เช้าเป็นต้นไปนะคะบรรยากาศจะมาเล่าให้ฟังในวันพรุ่งนี้ และมาตรา 5ประชาชนชาวไทยไม่ว่าเหล่ากำเนิดเพศหรือศาสนาใดย่อมอยู่ในความคุ้มครองแห่งรัฐธรรมนูญนี้เสมอกันประชาชนชาวไทยไม่ว่าเหล่ากำเนิดเพศหรือศาสนาใดย่อมอยู่ในความคุ้มครองแห่งรัฐธรรมนูญนี้เสมอกัน ขอโทษ พวกเราไม่ใช่ประชาชนค่ะ ไม่รู้เราเป็นอะไร ในประเทศนี้นะคะถึงทำร้ายรังแกเราจนวินาทีนี้อีก7 วันข้างหน้าเราต้องใจตุ้มๆต่อมๆว่ามันจะมาป่วนฆ่าพี่น้องที่ไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะตามท้องถนนน่ะเมื่อวันซืนนี้นะคะเชื่อไหมคะพี่น้องคนเสื้อแดงคนหนึ่ง3 วันที่แล้วมันขบวนมันผ่านไปราชประสงค์เขานั่งแท็กซี่ไปค่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะมันค้นมันดักแท็กซี่ค้นแท็กซี่เพิ่งจะขับรถได้มา600มันปล้นไป พี่น้องเราคนนั้นมีเงินอยู่ 3,900 มันปล้นไปโทรศัพท์เขามันปล้นไปเขาไม่ได้แต่งเนื้อแต่งตัวอะไรที่เป็นคนเสื้อแดงเลยนะคะพอมันเปิดโทรศัพท์เจอรูปผู้หญิงคนนี้แต่งแดงถ่ายรูปกับพี่ดาอยู่มันฉีกเสื้อกระชากออกมาจะตีเขาอะค่ะ จนกระทั่งแท็กซี่เขาขอร้องไว้แล้วก็รีบหนีไปได้ เขาไปแจ้งความแล้วค่ะขอร้องนะคะคุณกฤษกรมาขึ้นเวทีนี้หน่อยมาบอกว่าโจรเต็มประเทศมาจากภาคไหนบ้างนะคะเอาไปที่ไปแจ้งความมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเพลงสุดท้ายค่ะ อยากจะบอกก่อนจะจบค่ะว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญเมืองไทย ไม่มีความยุติธรรมแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมแน่นอน มาฟังเพลงสุดท้ายค่ะมาร์ชประชาชนไทยกี้อริสมันพงษ์เรืองรองแต่งเพื่อวันที่เราจะมาร์ชชิ่งไม่ว่าจะอยู่ที่นี่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาหรือไปตรงไหนถ้ามันทำลายประชาธิปไตยอีกครั้งหนึ่งเราจะไม่ยอมด้วยเพลงมาร์ชประชาชนไทยค่ะ
พวกเรา ชนชาติเชื้อไทยทำรงไว้ประชาธิปไตย ถูกจอมโจรปล้นไป ฉีกสลายด้วยมือจอมมาร มารบงการฆ่าคน บนถนนคนตายเลือดนอง เพียงตะโกนกูร้องเราต้องการประชาธิปไตย ใครคะพี่น้องไทย ใจของมันต่ำทรามเราจะสู้เราจะออกทวงถามให้โลกประนามคนฆ่าประชาชน เราเรียกร้องอธิปไตยเพื่อแผ่นดินไทยไร้คนเผด็จการเราจะสู้เราจะออกต้านทานให้โลกลงทันคนฆ่าประชาชน พวกเรา ชนชาติเชื้อไทยทำรงไว้ประชาธิปไตย ถูกจอมโจรปล้นไป ฉีกสลายด้วยมือจอมมาร มารบงการฆ่าคน บนถนนคนตายเลือดนอง เพียงตะโกนกูร้องเราต้องการประชาธิปไตย ใครคะพี่น้องไทย ใจของมันต่ำทรามเราจะสู้เราจะออกทวงถามให้โลกประนามคนฆ่าประชาชน เราเรียกร้องอธิปไตยเพื่อแผ่นดินไทยไร้คนเผด็จการ เราจะสู้เราจะออกต้านทานให้โลกลงทันคนฆ่าประชาชน เราจะสู้เราจะออกต้านทานให้โลกลงทันคนฆ่าประชาชน
ออกมานะคะพี่น้องที่ชมทางบ้านพี่น้องทั่วประเทศไทยถนนอักษะยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกนามที่จะไม่ยอมเป็นทาสอีกต่อไปค่ะ